คิดว่าคงมีท่านผู้ชมรอคลิปนี้อยู่ไม่มากก็น้อย วันนี้ผมไปจัดมา Review ให้ฟังแล้วครับ งั้นอย่ารอช้า มาเรามาฟังกันเลย กับช่วงนั่งเล่าหลังดูพี่นาค4ห้ามบวชห้ามสึก ห้ามตาย คือ3สิ่งต้องห้ามที่ผู้กำกับอย่างคุณไม้พลธริศนำเสนอไปในพี่นาค3ภาคแรก ส่วนในภาค4นี้ ถ้าถามว่าห้ามอะไร นั่นคือ ห้ามทิ้งกูก่อนจะเข้าไปดูผมได้ทบทวนอย่างถี่ถ้วนแล้ว และไม่ได้คาดหวังอะไรจากจักรวาลพี่นาคเลยแม้สักนิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจออะไรผมรับได้หมด เรามาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องกันก่อน หากใครที่ติดตามพี่นาคทั้ง3ภาคมาแล้ว ก็คงจะรู้จักกับบรรดาตัวละครเป็นอย่างดีทำให้ตัวหนังไม่ต้องเสียเวลาแนะนำตัวผูกสัมพันธ์ระหว่างคนดูกับตัวละครให้มาก เพียงแค่ใช้เวลาบิวอัพถึงความน่ากลัวของพี่นาคตนล่าสุดเท่านั้น นี่ขนาดประหยัดเวลากับตัวละครเก่าแล้วนะ แต่ก็ต้องแบ่งพื้นที่ให้กับเหล่า character ใหม่ๆบ้าง story ภาคนี้จะถูกเล่าผ่านตัวละครคุณโท ที่รับบทโดยคุณมีนพีรวิทย์ผู้ที่เข้ามาร่วมจักรวาลพี่นาคตั้งแต่ภาค 2 มาคราวนี้เขาคือพระเอกประจำภาคอย่างไม่ต้องสงสัยกับการเผชิญหน้ากับอดีตที่แม้แต่ตัวเขาก็แทบจะลืมไปหมดแล้ว คุณโทกลับมายังบ้านเกิดสมัยเด็ก เพื่อมาช่วยบูรณะโบสถ์เก่าของวัดประจำชุมชน มาพร้อมกับเฟิร์สและบอลลูนที่รับบทโดยคุณเจมส์และคุณเอม ที่ตอนนี้ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการเต็มตัวของคุณโทเรียบร้อย ส่วนอีกคนหนึ่งที่บังเอิญบังเอิญมาเจอกัน ก็คือเจ้าน็อตอดีตเณรน้อยที่ปัจจุบันได้สึกออกมาเรียนต่อมหาลัย ทั้งสี่เดินทางมาถึงโบสถ์เก่า จนได้พบกับพี่นาคตนใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม โกรธแค้นกว่าเดิม และทวินหาอำนาจแบบสุดๆ ดังประโยคที่เขาพูดไว้ถ้ากูทำให้มึงกราบกู เพราะศรัทธาไม่ได้ กูก็จะทำให้มึงกราบกู เพราะความกลัว ไม่น่าเล่นเยอะเลย และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้น คือพี่นาคตนนี้คืออดีตเพื่อนซี้ของคุณโทนามว่าติน คนพิกลพิการเกิดมาใบหน้าผิดรูปที่รอวันทวงสัญญา ไหนว่ามึงจะไม่ทิ้งกู สุดท้ายมึงก็ทิ้งไปอยู่ดี มันจึงทำให้เราได้มีโอกาสเข้าไปสำรวจบาดแผลในใจของพี่นาคตนนี้ ว่ามันเกิดมาจากอะไร ปมในใจที่ถูกผูกติดไว้นานแสนนาน อีกทั้งเรื่องราวการถูกกลั่นแกล้ง ผลักไส รังเกียจ มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วต้องการความรัก และการยอมรับกันทั้งนั้น แต่นี่เพียงเพราะเขาเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น เขาจึงถูกทุกคนชิงชังทั้งที่ตัวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย มันจึงเป็นสาเหตุที่ตินนั้นชอบใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าของตนไว้ตั้งแต่เด็ก ส่วนเพื่อนรักที่สัญญากันไว้ว่าจะกลับมาหาเขา แต่วันแล้ววันเล่า ตินก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเพื่อนซี้คนนี้เลย ในวันหนึ่งตินที่ไปรู้มาว่าถ้าเขาอยากให้คนรักให้คนเคารพกราบไหว้ตัวเขาต้องบวชเป็นพระตินเลยอยากบวชมากอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรขอแค่ได้บวชเป็นพอแต่เนื่องจากตัวเขานั้นเป็นคนพิการใบหน้าผิดธรรมชาติเขาจึงไม่สามารถบวชตามหลักพระพุทธศาสนาได้ตอนนั้นแหละที่ตินฝันสลายราวกับโลกทั้งใบมันพังความมืดภายในใจค่อยๆครอบงำตัวเขาและแปรเปลี่ยนตินให้กลายเป็นผีพี่นาคตนใหม่ที่สะสมความแค้นมาเต็มดวงจิตทีมปราบพี่นาคจะเอาชนะและปลดปล่อยพี่นาคตนนี้ได้หรือไม่ก็คงต้องเข้าไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์นะครับมาทางฝั่งของนักแสดงที่ขนชุดหลักชุดเดิมมาเสิร์ฟเฟิร์สกับบอลลูนยังคงเป็นตัวแบกในเรื่องความฮาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตัวละครใหม่อย่างคุณนนท์อินทนนท์และคุณมินตันรับบทเป็นเจ๊แพรรี่และโบนัสที่เข้ามาช่วยเสริมให้แต่ละมุกมันฮาด้วยความธรรมชาติแค่เราได้เห็นกระเทยปากจัด 2-3 คนปะทะฝีปากกันมันก็ฮาแล้วส่วนใหญ่เวลาตัวละครในเรื่องด่ากันเขาก็จะด่ากันเป็นพวกมุกบูลลี่อีหน้านมหมาอีกกระเพาะแพะแต่มันก็จะเป็นแนวเพื่อนด่าหยอกล้อกันซะมากกว่าในชีวิตจริงเวลาเราด่าเพื่อนเราหยอกเพื่อนเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ทั้งนั้นแหละผมนั่งดูไปก็อมยิ้มไปหัวเราะอยู่นะเพราะเขาเล่นกันแบบไม่ฝืนปล่อยไปตาม feeling ถือว่าโบ๊ะบะใช้ได้ครับสนุกดีส่วนมุกที่ทำให้ผมหัวเราะได้เต็มปากทั้งเรื่องมีอยู่มุกหนึ่งที่ผมจำได้ไม่ลืมนั่นคือมุก ใครยังไม่ได้ดูอาจจะงงแต่คนที่ดูแล้วรู้แน่นอนว่าผมหมายถึงฉากไหนเฮ้ยฉากนี้ฮานะหาว่าแต่ก็อาจจะไม่ทุกคนน่ะเนาะนี่คือภาคที่ฉากตลกเป็นธรรมชาติที่สุดไม่ฝืนไม่ขัดแม้จะมีบางมุกที่เขาพยายามใส่เข้ามาให้หนังมีสีสันแต่นักแสดงก็รู้ว่าคนดูจะจับจุดได้เขาจึงเล่นมันออกมาแบบหยอกล้อกับคนดูซะเลยอย่างไอ้มุกต่อต่อยต่อยตอนไหนพึ่งต่อยเอ้าสรุปอะไรต่อยเราฟังกันมาเป็นล้านๆครั้งแล้วมั้งในส่วนของ production ต่างๆพูดได้เต็มปากว่าดีอยู่ในระดับมาตรฐาน3ภาคที่แล้วทำไว้ดียังไงภาคนี้ก็ดีขึ้นไปอีกแม้จะมีบางช็อตที่ CG ยังลอยอยู่บ้างภาคที่แล้วเขาใช้ยังไงภาคนี้ก็ยังใช้อยู่ถือว่าเป็นข้อเสียแต่ก็รับได้ครับด้านงานภาพที่ถ่ายออกมางานออกแบบเครื่องแต่งกาย costume พอร์ตเสียงและเพลงประกอบอันนี้ก็ดีแม้มันจะมืดไปหน่อยก็เถอะบางฉากนี่มืดจริงนะเอาซะมองไม่เห็นเลยสถานที่ถ่ายทำนี่สิสมจริงสุดๆก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะเขาถ่ายทำกันในป่าช้าจริงโบสถ์ร้างนี่ก็ของจริงอายุ100 กว่าปีที่วัดบางลี่จังหวัดลพบุรีด้านงานดีไซน์ของผีพี่นาคแจ่มเลยนะผมหมายถึงน่ากลัวเพราะอะไรเพราะหน้ากากไงต้นก่อนๆเขาไม่มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนขนาดนี้สมมติถ้าเวลาผ่านไปสักพักแล้วมีคนมาถามว่าเอ๊หนังอะไรนะที่ผีมันใส่หน้ากากเอ้าก็ The Mask ไงหน้ากากเทวดา <laughs> หยอกก็พี่นาคสี่ไง เนาะและผู้สร้างเขาก็บิ้วในตัวอย่างว่ายิ่งความโกรธแค้นมีมากเท่าไหร่ยิ่งยึดติดกับอดีตหน้ากากนี้ก็จะยิ่งติดหนึบกับใบหน้าของพี่นาคมากเท่านั้นมันถึงดึงออกยากออกเย็นแต่มันดึงไม่ออกวะเนี่ยเฮ้ย และในเรื่องของบรรยากาศการแห่ในภาคนี้เขาแห่ผีเนาะก็เหมือนเชิญวิญญาณคนตายมาร่วมเดินพอจบพิธีเขาก็เชิญผีกลับไปนอนป่าช้าถ้าผมเป็นผีนะเพื่อปลุกมาเพื่อเขาเซตออกมาน่าสนใจทีเดียวแต่ไม่ถึงกับขนลุกนะถ้าจะให้เลือกว่าการแห่หรือการทำพิธีภาคไหนที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นภาค2ช่วงต้นเรื่องที่เขาแห่ช้างตอนบวชนาคแถมฝนยังตกอีกดนตรีก็บิ้วอัดเข้ามาพอพี่นาคปรากฏตัวเราจึงรู้ได้ทันทีว่าผีตัวนี้มันทรงพลังขนาดไหนที่สำคัญคือขี้โมโหทุกตนเลยเอะอะก็ตะคอกตะคอกเสียงดังใส่ก็เขาเดี้ยงไปพร้อมกับความแค้นอ่ะเนาะก็เลยจะหงุดหงิดง่ายหน่อยในฝั่งของ part ดราม่าเขามีความพยายามเป็นละครคุณธรรมนิดนึงขยี้ดราม่าเอาซะแบบใจร้ายใจร้ายมากๆคือคนสมัยนี้ไม่มีจิตใจที่เมตตากันบ้างเหรอหมาแมวพิกลพิการผ่านมาเรายังเวทนาแต่นี่คนแท้ๆนะแค่แบ่งข้าวให้หมากินยังผิดเด็กน้อยปาก้อนหินแกล้งหมาเจ้าตินก็เข้าไปปกป้องว่าเอ้ยปาใส่หมาทำไมยังโดนคนทั้งหมู่บ้านด่าหาว่าไปแกล้งลูกเขาเอาป้าคุณป้าลูกป้าแกล้งหมาก่อนเด้แต่ก็เข้าใจได้เพราะอะไรเพราะฝั่งที่โดนด่าเขาหน้าตาไม่ดีไงคือเขาพยายามสอนไม่ให้คนบูลลี่กันนั่นแหละครับนี่ถือเป็นประเด็นหลักของภาคนี้เลยก็ว่าได้แต่ถือว่าผู้กำกับเขาทำการบ้านมาพอสมควรรับฟังเสียงวิจารณ์จากภาคก่อนๆแล้วนำมาปรับปรุงอย่างการวีดวายของตัวละคร LGBT ที่จักเห็นผู้ชายหล่อๆก็จะว้ายว้ายอ้ายว้ายอู้ภาคนี้เขาก็จะลดลงมาเป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยแทนแต่วีดวายมันก็ยังมีแหละเพียงแค่มันเบาลงกันคนดูลำไยเท่านั้นเพราะยังไงเขาก็ต้องเอาใจฐาน FC หลักๆก่อนเนื่องจากหนังมันทำเงินจากตรงนี้หนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังห่วยนะครับเพียงแค่เขาโฟกัสไปที่ฐานแฟนๆของเขามากกว่าทำให้คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ก็จะไม่อินเท่าไหร่คนไม่ชอบยังไงก็ไม่ใช่จะดูยังไงก็ไม่เข้าตาและอีกอย่างที่หนังภาคนี้ต่างจากภาค2และ3ก็คือเขาจะไม่เล่นประเด็นอดีตชาติที่ตัวละครเคยทำบาปกรรมร่วมกันไว้เพราะเขาจะโฟกัสเรื่องชาติภพนี้แต่จริงๆมันก็มีการกล่าวถึงอดีตชาติอยู่นิดหน่อยนะแค่นิดเดียวเกี่ยวกับความผูกพันของตัวละครหลักทั้งสองไม่ใช่เรื่องบาปเวรแต่มันคือความรักต่างหากในช่วงนี้แหละที่ตัวหนังจะออกไปโทนซีรีส์วายหน่อยๆเพราะมันดูจะเป็นความรักที่เกินคำว่าเพื่อนไปแล้วคนที่ชอบการเล่าเรื่องสไตล์นี้อาจจะฟินหน่อยนะครับโอ้อันนี้ผมเกือบลืมสิ่งที่ตัวผู้สร้างใส่เข้ามาแบบมึนๆคือการขายของโชว์สปอนเซอร์ อันนี้ขายแบบไม่สนใจใครเลยก็ว่าได้ คือมันจะมีฉากหนึ่งที่ทุกอย่างกำลังตึงเครียด จู่ๆตัวละครในฉากก็บอกถึงเวลาแล้วออกมาได้ แล้วก็มีคนออกมาขายประกัน ออกมาแบบงงๆ เพราะสปอนเซอร์ของพี่นาคคือไทยประกันชีวิตไง นี่คือมิติใหม่แห่งการ tie-in ไม่ต้องแอบไม่ต้องซ่อนไว้ตามฉาก เอามาขายกันจะๆเลยนี่แหละ มันจึงทำให้คนดูจะแบ่งเป็น2ฝ่าย นั่นคือเข้าใจว่าฉากขายของนี่คือมุกตลกเอาฮา กับอีกฝั่งหนึ่งคือคนดูที่รำคาญ เพราะหนังมัวแต่เสียเวลาขายของเกินไปนี่แหละ แทนที่จะเอาเวลานี้ไปเล่าอย่างอื่นนั่นเองครับ7 เต็ม 10 คือคะแนนที่ผมขอมอบให้กับหนังเรื่องนี้ หากแรกแน่นอนคำว่า CG หากคิดจะใช้แล้วก็ควรจะเก็บงานให้เรียบร้อยอ้าวเฮ้ยทำไมไม่ไปทำเองวะน่ะเอาอีกแหละก็เราคนดูมีหน้าที่ดูอันไหนผิดพลาดพลั้งไปก็แค่เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนาไม่ได้ด่าหรือใช้ถ้อยคำรุนแรงเลยสักนิดนะหากที่2ความน่ากลัวของพี่นาคสำหรับผมนะย้ำว่าสำหรับผมยังไม่มีตนไหนสร้างภาพจำความน่ากลัวและน่าเกรงขามได้ดีพอสักตนคือมันไม่น่ากลัวเลยนั่นแหละภาคนี้เข้ามาเหมือนแค่จะมาหลอกมาหลอนเฉยๆโผล่มาแล้วก็พูดอยู่นั่นแหละมึงทิ้งกูมึงทิ้งกูมึงทิ้งกูมันก็เลยไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเฉพาะในหนังนะถ้าเจอผีในชีวิตจริงผมก็วิ่งเหมือนกันแหละแต่ถ้าผู้ชมคนไหนที่กลัวผีมากๆก็อาจจะผวากับ jump scare ได้นะครับสำหรับผมฉาก jump scare ที่เล่นผมสะดุ้งได้มีแค่ฉากเดียวเท่านั้นมันจะอยู่ในฉากแรกๆเลยกำลังว่ายน้ำอยู่ดนตรีสบายสบายผ่อนคลายคิดว่าที่ว่ายมาหาเราเนี่ยคนแน่ๆแต่จู่ๆพามกำลังจะเอาขนมใส่ปากสะดุ้งหยงส่วนที่เหลืออะไรไม่ได้อีทแหลกผมหรอกไม่น่ากลัวหรอครับเฮ้ยหลับ <laughs> อันนี้หยอกหยอกแค่เดาได้เฉยๆว่ามันจะ jump scare ตอนไหนเท่านั้นแหละครับหากที่3ความง่ายอะไรก็ง่ายไปหมดตอนแรกนี่แม่ด่ากันจะเป็นจะตายแต่พอด่ากันเสร็จกลายเป็นเพื่อนกันเฉยอ้าวเชิญหมาไม่แดกแต่มึงแดก ถูกใจแม่แต่ผมไม่ได้ติดอะไรนะก็ถือเป็นสีสันที่ทำให้พวกเราหัวเราะได้และรีบเดินเนื้อเรื่องต่อปัญหาคือตอนจบตั้งหากที่จู่ๆนึกจะจบก็จบซะง่ายดายประเด็นต่างๆที่ปูไว้สารพัดสารเพ แป๊บเดียวอ้าวจบแล้วเหรอกระพริบตาแป๊บเดียวทุกอย่างเคลียร์จบแล้วเหรอคือต้องตั้งสตินิดนึงกับฉากจบครับเพราะมันไปไวมากถ้าพลาดไปสักเสี้ยววินี่ไม่รู้เลยนะว่ามันเคลียร์ยังไงแต่ก็นั่นแหละนี่มันหนังผีตลกอะเนาะถ้ายากเกินไปมันจะหาจุดจบไม่ได้เราเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เพื่อเอาความฮา แต่ก็หักคะแนนอยู่ดีสรุปพี่นาค4ก็ยังคงเป็นหนังที่ยึดสไตล์เดิมเพื่อเอาใจฐานแฟนคลับที่รักจักรวาลนี้ตัวละครมีการพัฒนาขึ้นตามกาลเวลาแม้จะไม่มากแต่ก็พัฒนาแหละพี่นาคคือจักรวาลหนังผีตลกที่คนดูไม่ต้องคิดอะไรเยอะคนที่เป็น FC ติดตามมาทุกภาคเขาจะรู้ว่าหนังพี่นาคมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วมีฮามีหลอนเศร้าซึ้งพร้อมทิ้งปมตอนท้ายอันนี้ย้ำก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปดูผีอยากผวาขนหัวลุกนั่งกอดแขนแฟนกลับบ้านมานอนไม่หลับเวลาอาบน้ำสระผมไม่กล้าหลับตาคุณผิดหวังแน่นอนโอ้โหอาการนั้นไม่อยากนึกถึงสมัยเด็กดูหนังผีออกมาจากโรงยังติดตาตึงใจนอนไม่หลับสมมติถ้าคนดูโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตหรือผีคนเป็นแล้วคุณยังบอกว่าหนังพวกนี้ไม่น่ากลัวงั้นพี่นาคสี่ก็คือของหวานแหละมันมีความน่ากลัวเหลือแล้วแค่เข้าไปรับความฮาก็พอเพราะมันคือหนังตลกที่มีผีเท่านั้นแหละหรือถ้าจะบอกไม่ดูไม่ฮาไม่เห็นจะฮาสักภาคงั้นก็เปิดคลิปตลกดูอยู่บ้านนั่นแหละครับเนาะอ่ะอีกคำถามหนึ่งถ้าถามว่ามันจะมีภาค 5 ออกมาไหมไม่ต้องห่วงครับมีแน่นอนรายได้ตอนนี้100ล้านบาทแล้วรอดูได้เลยว่าพี่นาคตนต่อไปจะเป็นใครอ่ะอย่างที่เรารู้กันครับ10ปากว่า100ปากอวยพันปากชมก็คงไม่เท่าเราดูเองไปพิสูจน์กันเถอะครับในพี่นาค4ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาในอนาคตหากมีข้อติชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ